เซ็นเซอร์เนี่ยมันเตะแล้วมันไม่เปิดสักทีมันเตะยังไงนะครับไม่ให้ตั้งใจเตะเปรี้ยงเลยนะต้องค่อยๆเตะนะฮะต้องแบบ smooth นิดนึงนะฮะวิธีการนะครับเราก็แค่พกเงื่อนไขในการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับคือหนึ่ง วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Fortuner Legender เนี่ยจากปัญหาผู้ใช้งานที่เราพบอยู่เนี่ยว่าทำยังไงเซ็นเซอร์เนี่ยมันเตะแล้วมันไม่เปิดสักทีมันเตะยังไงนะครับเรามาดูกันดีกว่าเงื่อนไขในการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับคือหนึ่งสวิตช์เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยต้องถูกกดเข้าไปนะครับให้มีไฟสีเขียวติดสองสวิตช์เปิดปิดระบบการทำงานของเซ็นเซอร์เตะเปิดฝาท้ายต้องกดให้มันเด้งออกมาครับเท่านี้เองครับส่วนที่พลาดนะครับเคยเห็นลูกค้านะครับเตะเท่าไหร่ก็ไม่เปิดเพราะอะไรครับสวิตช์ตรงนี้มันถูกกดเข้าไปครับการกดเข้าไปในสวิตช์ off เนี่ยหมายความว่ากดเพื่อยกเลิกครับเพราะฉะนั้นเราต้องกดให้มันเด้งออกมาครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าประตูท้ายเซ็นเซอร์เตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยทำงานยังไงนะครับวิธีการนะครับเราก็แค่พกรีโมทของรถอยู่ติดตัวแล้วก็เงื่อนไขของรถคือรถเนี่ยประตูจะต้องล็อกอยู่นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เรามาเล็งที่ตัวเซ็นเซอร์แนวนี้นะครับถ้าเอากล้องมือถือมาส่องจะรู้เลยว่ามีเซ็นเซอร์สองตัวอยู่บริเวณนี้นะครับเวลาที่มีการเตะผ่านแถวๆบริเวณนี้นะครับเซ็นเซอร์จะทำงานและสั่งให้ประตูเปิดนะครับลองดูกันนะครับ เห็นไหม ง่ายเลยง่ายเลยนะชีวิตดีๆเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับเวลาจะใช้งานเนี่ยล็อกประตูเนี่ยประตูสถานะคือต้องล็อกอยู่นะครับแล้วมาถึงเนี่ยไม่ให้ตั้งใจเตะเปรี้ยงเลยนะต้องค่อยๆเตะนะฮะต้องแบบ smooth นิดนึงนะฮะ อธิบายตรงนี้ได้ไหมนี่นี่นี่ ทางด้านนี้ทางด้านนี้จะมีในส่วนของคำแนะนำอยู่นะครับว่าเตะเปิดปิดเซ็นเซอร์ฝาท้ายต้องทำยังไงนะครับอย่างแรกเลยคือในส่วนของตัวรีโมทต้องอยู่กับตัว เวลาที่เตะเนี่ยสอดขาเข้าไปใต้กันชนบริเวณตำแหน่งที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่อยๆเตะอย่างนุ่มนวลนะไม่ให้ฟาดเปี้ยงเข้าไปนะครับ แล้วก็พอมีเสียงปิดมีเสียงตีดนะครับถอยตัวออกมานิดนึงก่อนแต่ให้หยุดอยู่กับที่นะไม่ให้ถอยฉากออกมาเลยนะหยุดอยู่กับที่ก่อนแล้วพอประตูเริ่มเปิดปุ๊บคุณค่อยถอยตัวออกมานะครับหลังจากนั้นเวลาที่คุณปิดนะครับทำเหมือนเดิมนะครับก็คือสอดเท้าเข้าไปนะครับใต้ใต้บริเวณกันชนท้ายพอมีเสียงปี๊ดปุ๊บทีนี้คุณต้องถอยตัวออกมาให้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะพ้นแนวรัศมีประตูที่เขาต้องปิดนะครับ นี่แล้วส่วนนี้หรือว่าคุณจะสามารถปิดสวิตช์นี้ก็ได้นะครับสวิตช์นี้ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฟังก์ชันที่เรามีมากกว่ารถอื่นๆนะครับโดยเฉพาะรถที่เป็นประตูไฟฟ้าของเราเองเนี่ย Fortuner เนี่ยสามารถตั้งค่าความสูงของตัวประตูได้อย่างสมมุติว่าถ้าคุณต้องการที่ให้มันเปิดประตูให้มันระดับเตี้ยลงกว่านี้คุณก็ค่อยๆดึงลงมาก่อน อันนี้คือ นะครับพอได้ตำแหน่งที่ต้องการปุ๊บคุณก็กดแช่นะครับกดแช่ จะมีเสียงปี๊บสั้นสี่ครั้งภายในระยะเวลาสองวินาทีนะครับเท่านี้ประตูเวลาที่เปิดเนี่ยก็จะอยู่ระดับที่คุณตั้งใหม่แล้วนะครับถ้าจะให้กลับสู่ระดับเดิมคือระดับสูงสุดคุณก็แค่ผลักเบาๆขึ้นไปนะครับผลักเบาๆขึ้นไป แล้วคุณก็ตั้งใหม่นะครับตั้งใหม่ อ่าสี่ครั้งภายในสองวินะครับเท่านี้เองอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการปิดประตูให้ดูนะครับปิดประตูอย่าลืมนะเตะอย่างนุ่มนวลนะฮะนุ่มนวล อ่าเท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับประตูก็จะปิดแล้วอย่าลืมนะครับถอยตัวออกมาให้ห่างจากระยะที่ประตูปิดด้วยนะครับ สุดยอด